อีกหนึ่งไอเดียนะครับใช้โซ่มอเตอร์ไซค์นะครับกับสเตอร์นะครับให้ทนทานนะครับ หลายคนนะครับอาจจะใช้นะครับประมาณปีหนึ่งครับเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าปกติแล้วนะครับสามารถยืดอายุได้นะครับประมาณ 5 ปี 10 ปีนะครับ อันดับแรกนะครับน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ในการหยอดโซ่นะครับ นี่หยอดไปเลยนะครับ แบบนี้ ช่วยยืดอายุนะครับ การใช้งานนะครับ ยาวนานขึ้น นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ บำรุงรักษานะครับสไตล์ DIY โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนโซ่บ่อยนะครับ ทำให้การขับขี่นะครับ ลื่นขึ้น เพราะว่าข้างในนะครับ สามารถหมุนตลอดนะครับ ตามรอบนะครับ อาจจะเสียดสีนะครับ แล้วก็ทำให้โซ่หลวมนะครับ พอโซ่หลวมเสร็จนะครับ ก็จะมากินสเตอร์นะครับ ให้ฟันนะครับ หมดไวขึ้นนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ใช้ได้นานชัวร์นะครับ ถ้าเป็นของเวฟนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูของเวฟบ้างนะครับ ของเวฟนะครับ ถ้าเดิมๆนะครับ ก็จะมีตัวบังโซ่นะครับ ก็งัดนะครับ ตัวจุกยางนะครับ ตามรูปภาพนะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับ งัดลูกยางนะครับ แล้วก็หยอดนะครับ น้ำมันหล่อลื่นนะครับ แบบนี้นะครับ หยอดได้นะครับ แล้วก็จุดนั้นนะครับเป็นจุดเช็คนะครับ ระยะฟรีนะครับ ของโซ่นะครับ ประมาณ1นิ้วนะครับ กดแบบนี้นะครับ ระยะห่างนะครับ ประมาณ1นิ้ว นี่แบบนี้นะครับ เช็คได้นะครับ จุกยางนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็มีบอกนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ระยะฟรีของโซ่นะครับ25 มิลนะครับ หรือเท่ากับ1นิ้วนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เริ่มโซ่หย่อนแล้วนะครับ ประมาณ2นิ้วได้นะครับ ก็ได้เวลาตั้งโซ่ใหม่นะครับ ของเพื่อนๆนะครับ ของเวฟนะครับเดิมๆนะครับ งัดนะครับ ลูกยางตามรูปนะครับ แล้วก็สามารถหยอดน้ำมันนะครับ ยืดอายุการใช้งานนะครับ หยอดไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าจะใช้แบบสเปรย์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับ จุดนี้นะครับ ให้ดูนะครับ เป็นของดีนะครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานนะครับ ถ้าเป็นตัวแบบนี้นะครับ ก็ใช้ประมาณ 2-3 เดือนครั้งนะครับ ถ้าแบบสเปรย์นะครับ ใช้ปีละครั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณภาพจะดีกว่านะครับ นี่หยอดไปเลยนะครับ โดยที่การขับขี่นะครับ ไม่ติดขัดนะครับ ช่วยประหยัดเงินด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนสเตอร์บ่อยนะครับ ในการใช้งาน หลายคนนะครับ ปีหนึ่งนะครับ ยังไม่เคยหยอดนะครับ ก็อาจจะกินสเตอร์ได้นะครับ โซ่นะครับ แบบนี้ใช้งานได้นานนะครับ เคล็ดลับนะครับสไตล์ DIY สวัสดีครับ